จากโจทย์นะครับ เขาให้เราพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อก ถ้า f และ g เป็นฟังก์ชัน ซึ่ง ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวกของอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย เท่ากับลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบของอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย เท่ากับ gx แล้ว gx เท่ากับ f diff x ข้อขอ ถ้า f เป็นฟังก์ชันซึ่ง fx มากกว่าศูนย์ทุกๆจำนวนจริง x แล้วความชันของเส้นสัมผัสกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับหนึ่งส่วน fx ที่จุด a คือหนึ่งส่วน f diff a สิ่งที่โจทย์ถามก็คือกขเนี่ยข้อใดถูกข้อใดผิด งั้นน้องมาดูข้อกอไก่กันก่อนนะครับ จากความรู้พื้นฐานนะครับ ลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวก และลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบของฟังก์ชันเดียวกัน มีค่าเท่ากัน น้องจะได้ว่าลิมิตเข้าใกล้ศูนย์จะต้องหาค่าได้ ซึ่งค่าที่ได้เนี่ย จะต้องมีค่าเท่ากับ ค่าสองค่านี้นะครับ และจากความรู้พื้นฐานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของฟังก์ชัน f จะมีค่าเท่ากับ f diff x นะครับ ดังนั้นน้องจึงสรุปได้ว่า f diff x ก็จะมีค่าเท่ากับ gx นะครับ และจากที่โจทย์บอกมาว่า gx เท่ากับ f diff x ดังนั้นข้อกอไก่จึงถูกต้องนะครับ งั้นเรามาดูข้อขอไข่กันต่อนะครับ ความชันของเส้นสัมผัสกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับหนึ่งส่วน fx ที่จุด a คือหนึ่งส่วน f diff a งั้นเรามาหาความชันของเส้นสัมผัสกราฟนี้ที่จุดใดๆก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งความชันของเส้นสัมผัสกราฟของฟังก์ชันนี้ที่จุดใดๆ น้องจะสามารถหาได้โดย diff ฟังก์ชันนี้ น้องก็จะได้เป็น dy by dx เท่ากับหนึ่งส่วน fx ทั้งหมด diff ซึ่งการจะ diff ตัวนี้นะครับ น้องต้องใช้สูตรที่ว่า บนส่วนด้วยล่างทั้งหมด diff จะเท่ากับล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนด้วยล่างยกกำลังสอง ดังนั้น diff ตัวนี้น้องก็จะได้เป็น ล่างก็คือ fx diff บน บนก็คือหนึ่ง diff หนึ่งก็จะมีค่าเป็น เป็นอะไรครับน้อง diff ค่าคงตัวก็ต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ลบ บนบนก็คือหนึ่ง ดิฟล่างก็จะได้เป็น f diff x ส่วนด้วย ล่างยกกำลังสองก็คือ fx ทั้งหมดยกกำลังสอง ตรงนี้ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ ดังนั้นตรงนี้จะหายไป ดังนั้นน้องก็จะได้ความชันของเส้นสัมผัสกราฟที่จุดใดๆมาแล้วนะครับ แต่ที่เราต้องการคือที่จุด A ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราสามารถหาได้โดยการนำ A เนี่ยเข้ามาแทนค่าใน x เลยครับ น้องจะได้เป็น ลบหนึ่งคูณ f diff a ส่วนด้วย fa ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งเมื่อน้องลองเทียบค่านี้ กับที่โจทย์ให้มานะครับ น้องก็จะพบว่ามันไม่ตรงกัน ดังนั้นข้อขอผิดนะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับ ก็ถูกขอผิด ดังนั้นเราจึงตอบตัวเลือกที่สอง โอเคนะครับ